ปูชโก ละภเตปูชัง ผู้บูชาย่อมได้รับบูชาตอบ สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิไลคนเดิมนะครับ วันนี้จะพูดเรื่องการเลื่อนสมณศักดิ์ของพระสงฆ์ วันที่ 6 มิถุนายน 2564 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าสถาปนาพระธรรมโมลี ทองอยู่ญาณวิสุทโธ เปรียญธรรม 9 ประโยค ขึ้นเป็นพระราชาคณะเจ้าคณะรองชั้นหิรัญบัฏ ที่พระพรหมวชิรโมลี เจ้าอาวาสวัดศาลาลอย พระอารามหลวง จังหวัดสุรินทร์นะครับ เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2564 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงโปรดให้แต่งตั้ง พระธรรมวชิรโมลี ทองศูนย์สุริยโชโต เปรียญธรรม 8 ประโยค ปัจจุบันอายุ 72 ปี พรรษา 52 เดิมท่านเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเบญจมบพิตร พระธรรมวชิรโมลีท่านเป็นคนอำเภอเดียวกันกับสมเด็จพระมหาธีราจารย์ เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพน คืออำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานี วันทโกปฏิวันทนัง แปลความหมายว่าผู้ไหว้ย่อมได้รับไหว้ตอบนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ